ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
ฮัลโหล
อ่าเอ๊ะนี่คุณเพ็ญศรีตัวจริงหรือเปล่านะ
ก็เพ็ญศรีตัวจริงอะสิจะใครล่ะ
ถ้าเป็นคุณเพ็ญศรีตัวจริงๆเนี่ยจะต้องจำสโลแกนของผมได้
หล่อมากหล่อไม้ หล่อวัวตายควายเป็นหมัน หล่อทุกวันไม่มีวันหยุดหล่ออย่างกับเทพบุตรหล่อเกินมนุษย์หล่อจนทุกคนตกหลุมรักจะใครล่ะก็บรรลือศักดิ์นั่นไง
เป๊ะทุกคำเลยอ่ะ
Oh my god สวัสดีค่ะคุณผู้ดู พบกับสีในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์แม่แม่แม่เปิดตัวพระเอกตัวจริงแบบนี้เลยเหรอคะเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะคะคุณผู้ดู ว่าพี่ป๋องกพลของเรานั้น เป็นพระเอกตัวจริงที่แท้ true ของครูเพ็ญศรีเลยก็ว่าได้ ปะเดี๋ยวสีจะพาไปพูดคุยแบบเจาะแบบจึ้งกับคุณบรรลือศักดิ์สุดหล่อมาเริ่ม สวัสดีค่ะคุณพี่บรรลือศักดิ์
สวัสดีครับผมป๋องกพลทองพลับนะฮะในเรื่องของครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบนะฮะผมรับบทเป็นบรรลือศักดิ์ครับ
บทของคุณพี่นี่ดูจะ love ครูเพ็ญศรีสุดๆไปเลยนะคะ feel แบบคลั่งรักเวอร์ๆไปเลยอ่ะ
เป็นคนที่แบบว่า คลั่งรักกับครูเพ็ญศรีเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็เป็นผู้ชายที่มีความจริงใจนะอาจจะติดขี้แอคหน่อยขี้คุยหน่อยแต่ว่าเป็นคนไม่มีพิษมีภัยครับ
ว่าแต่พี่ป๋องได้ร่วมงานกับพี่ตุ๊กกี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ผมก็รู้สึกว่าพี่ตุ๊กกี้เก่งมากนะเราเห็นเขาในหลายงานที่เขาเป็นเนาะแต่พอมันเป็นละครเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยโหครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้เล่นกับตุ๊กกี้นะเว้ยผมไม่พลาดเลยตอนที่ทีมงานติดต่อมาผมตกปากรับคำว่าผมอยากเล่น
ถ้าสมมติพี่ตุ๊กกี้แอบฟังอยู่ตอนนี้มีอะไรอยากจะบอกไหมคะไหนพูด
อยากจะบอกว่าพี่ตุ๊กกี้ครับขอบพระคุณมากๆครับดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้มาร่วมงานพี่ตุ๊กกี้ที่เป็นครั้งแรกที่พี่ป๋องมีโอกาสได้หกเขมรตีลังกานะอยู่ในกองถ่ายร่วมสนุกร่วมเล่นไปกับพี่ตุ๊กกี้ต้องคารวะเลยครับว่าตุ๊กกี้สุดยอดมากครับ
งุยใจฟูเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ป๋องฝากละครนิดหนึ่งนะคะ
ฝากคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ละครนะฮะครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบกำลังสนุกเลยครับวันจันทร์ถึงวันพุธฮะเวลาหนึ่งทุ่มตรงติดตามได้นะฮะทาง Workpoint กดหมายเลขยี่สิบสามนะฮะผมบอกแล้วว่าเป็นละครที่อ่ะการันตีว่าดูแล้วนะฮะคุณจะมีแต่ความสุขสนุกสนานไม่เครียด
คืนนี้ติดตามความน่ารักของคุณบรรลือศักดิ์ได้ในละครครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบพรุ่งนี้สีจะพาไปเมาส์กองไหนรอดูได้ในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เวลาความสุขเวลา happy เวลา family หนึ่งทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงวันพุธกับละคร Workpoint ครับ